สวัสดีครับทุกคนครับ D Community เพื่อ SME ไทยวันนี้ผมอมรวัฒน์ก็จะพาทุกท่านมาที่ร้านกล่องไปรษณีย์หทัยราษฎร์นะครับ เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านนะครับ ที่เขาได้ลงร้านนะครับ เปิดร้านกับ D Community เพื่อ SME ไปแล้วนะครับ ว่าเขามีความประทับใจอย่างไรบ้างเขาได้ประโยชน์อะไรจากแอปของเราบ้างนะครับ แล้วก็ทำไมถึงตัดสินใจลงแอปกับเรานะครับก็เชิญไปพบกับเฮียเจ้าของร้านกันเลยครับ สวัสดีครับเฮียป้อมครับ ความประทับใจของการลงร้านค้ากับ D Community เพื่อ SME ไทยก่อนนะครับ
ครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับเฮียป้อมครับ
ร้านตั้งอยู่ที่บนถนนหทัยราษฎร์เลขที่ 40/17 นะครับ ต้องบอกว่าเข้าปีที่ 4 นะฮะขายเกี่ยวกับพัสดุภัณฑ์แล้วก็กล่องไปรษณีย์
ทำไมถึงตัดสินใจลงร้านค้ากับ D Community ครับ
เป็น real time เหตุผลที่เกิดขึ้นจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือว่าเดิมทีเนี่ยผมเป็นหุ้นส่วน
ครับ
ตัวผมเองเนี่ยจัดการเกี่ยวกับหน้าร้านแล้วก็การส่ง ทีนี้ก็จะมีฝ่ายจัดซื้อแล้วก็โฆษณาหลังจากที่ผมได้ซื้อกิจการร้านนี้มาเป็นส่วนตัวแล้วไม่มีใครทำตลาดให้แล้วก็สิ่งที่เขาเคยเปิดเนี่ยเขาก็ไล่ปิดไปทีละตัวจนกระทั่งร้านผมเนี่ยไม่มีใครเห็นแล้วแล้วก็เครียดอยู่ระยะหนึ่งฮะว่าทำยังไงนะจะให้ร้านเราเนี่ยเป็นที่รู้จักให้คนเห็นในหมุดใน
ครับ
Google ไม่มีเวลาจะไปหาที่ไหนเพราะว่าตัวเองจัดการหน้าร้านมันก็ยุ่งมากแล้วกำลังเครียดอยู่ประมาณ 4-5 วันพบกับคุณเกตเข้า
อ๋อ
คุณเกตมาซื้อกล่องที่ร้านกล่องไปรษณีย์ผม
ครับ
ซื้อเบอร์0+4คุณเกตถามมาคำนึงว่าเฮียทำคนเดียวเลยเหรอผมบอกว่าเดิมทีก็มีทีมนะครับแต่ตอนนี้มันจบแล้วเพราะว่าผมซื้อมาเป็นส่วนตัวตอนนี้ผมไม่มีทีมแล้วแล้วก็กำลังเครียดเลยว่าทำยังไงดีจะให้คนเนี่ยได้รู้จักร้านคุณเกตก็เลยแนะนำ
ครับ
D Community ให้ผมรู้จักไปสรุปตรง D Community เนี่ยผมไปสะดุดใจอยู่ตรงที่ว่ามีประกาศลง Google Map ปักหมุดลงใน Google Map เป็นคำตอบที่ ผมรู้สึกว่า จบแล้วล่ะไอ้ปัญหาในใจผมเนี่ย
หลังจากลงร้านมาสักพักหนึ่งเนี่ยก็มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาจาก D Community ใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ใช่ ใช่ครับก็มีลูกค้าหน้าแปลกๆซึ่งไม่เคยเจอผมก็ถามว่ามายังไงครับบอกว่าเนี่ย
อืม อืม
มาตาม Google Map เนี่ยได้ที่อยู่มาจาก Google Map
อ๋อครับ
เราก็เลยรู้สึกนะสิ่งที่ลงไปเนี่ยมันได้ผลนะ
ครับ
ทีนี้ยิ่งรายที่3ที่มาตาม Google Map เนี่ยประทับใจมาก
อืมครับ
ยอดซื้อดีมาก แล้วก็เขาเรียกว่าลงเป็นสมุดสมาชิกไว้กับเรา
อืม อ๋อเป็น
ก็เป็น ซื้ออนาคต
สมาชิกที่ซื้อประจำของกล่องร้านเรานะครับ
ใช่ครับ
เขาเห็นร้านเราจาก Google Map แล้วเขามาลงสมาชิกร้านเลยโอ้ก็ได้ลูกค้าที่คุ้มค่าเลยจาก
ใช่ครับ ใช่ฮะและ ยอดซื้อยอดแรกนี่สวยมาก
D Community เนาะ
จัดว่าสูง
อยากฝากอะไรกับคนที่เป็นเจ้าของกิจการคนที่อยากจะทำตลาดออนไลน์แบบนี้
ตัว D Community เนี่ยผมว่ามีประโยชน์มากมาย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการตลาดจะบอกว่าตอนนี้ผมกังวลไหมกังวลนะฮะว่าโตต่อไปเราจะโตแบบไหน
ครับ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม่กังวลเท่าไหร่แล้วฮะเพราะว่ามีทีมงานที่อบอุ่นแล้วก็คอยเข้ามาช่วยเหลือตลอด
ครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็จะให้เฮียฝากร้านหน่อยครับว่าจะคนสนใจ ร้านจะติดต่อเฮียยังไงนะครับ
ครับง่ายๆนะครับเข้าไปในD Community เลยนะครับ search ชื่อร้านกล่องไปรษณีย์หทัยราษฎร์
ครับ
นะครับมันก็จะขึ้นร้านผมสามารถกดโทรติดต่อกันได้เลยหรือปักหมุดนะครับมาตาม map ได้เลยนะครับมาได้สะดวกที่นี่นะครับเราเน้นว่าเป็นสินค้าราคาถูกและคุณภาพต้องดีถูกและไม่ดีเราไม่ขาย
โอเคถูกและดีนะครับโอเคขอบคุณเฮียมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ D Community เพื่อ SME ไทยครับ